สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด หนาวแน่ เสรีพิศุทธ์มั่นใจ ศาลรัฐธรรมนูญฟันสิระหลุดเก้าอี้ ส.ส.หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย เชื่อมั่นว่ากระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญในการพิจารณาถอดถอนสิระ เจนจาคะ โปร่งใส ไม่มีอำนาจมืดแทรกแซงพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ เตมียเวส สสบัญชีรายชื่อพรรคเสรีรวมไทย ในฐานะประธานกรรมาธิการการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบ หรือกมธ.ปปช.สภาผู้แทนราษฎร ระบุถึงความคืบหน้าในคดีถอดถอนสิระ เจนจาคะ สสพรรคพลังประชารัฐ กรณีเคยถูกศาลพิพากษาให้จำคุก กระทำความผิดฐานฉ้อโกง เป็นเหตุให้สมาชิกภาพ สสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญหรือไม่ ว่าเป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจโดยได้ทำหนังสือไปถึงศาลแขวงปทุมวันเพื่อขอคำพิพากษาและรับคำร้องคดีถึงที่สุดด้วยเพื่อใช้เป็นหลักฐานแต่ศาลแขวงปทุมวันให้เพียงคำพิพากษาซึ่งตามคำพิพากษานายสิระในฐานะจำเลยรับสารภาพจึงเชื่อได้ว่ามีกระบวนการนำไปสู่การจำคุกทั้งนี้ได้ส่งเอกสารหลักฐานให้ประธานสภาผู้แทนราษฎรเพื่อนำไปสู่กระบวนการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญและศาลรับเรื่องไว้เรียบร้อยแล้วขณะที่สิระได้ชี้แจงต่อกรรมาธิการไปแล้วเช่นกันโดยสิระอ้างว่าได้มีการผ่อนชำระค่าเสียหายซึ่งถือว่าเป็นเพียงคำพูดลอยๆของสิระโดยไม่ได้มีหลักฐานนอกจากนี้มีการอ้างอิงถึงการตรวจสอบไปยังกรมราชทัณฑ์ว่าหลักฐานเกี่ยวกับการจำคุกในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของสิระได้สูญหายไปจากการเกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด จึงไม่มีหลักฐานยืนยันในส่วนนี้หัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยย้ำว่าหลังจากนี้ให้เป็นเรื่องกระบวนการของศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาว่าข้อมูลหลักฐานจะมีน้ำหนักเพียงพอในการถอดถอนสิระหรือไม่แต่มั่นใจว่าคดีนี้จะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายและไม่มีใครสามารถไปก้าวก่ายการทำงานของศาลได้โดยไม่มีอำนาจมืดเข้ามาแทรกแซงเพราะทุกวันนี้ทุกอย่างโปร่งใส ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Voice ที วี อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ